ค่ะมาต่อที่ในส่วนของตัวซาบีน่านะคะถึงแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบ 2 ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมปี 63 นะคะอาจส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการจับจ่ายตลอดช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะแต่ทางผู้บริหารก็ยังประเมินว่าด้วยสถานการณ์ที่ส่งสัญญาณดีขึ้นนะคะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะจนมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะคะรวมถึงในส่วนของตัววัคซีนโควิด -19 ล็อตแรกที่มาถึงไทยแล้วนะคะก็ทำให้บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยคลาดกลับมาคึกคักได้อีกครั้งนะคะแล้วก็มีโอกาสดีขึ้นจากปีก่อนนะคะที่ได้รับผลกระทบที่หนักกว่านะคะโดยบริษัทยังคงตั้งเป้ารายได้จากการขายปี 64 คาดจะเติบโตได้ 15% year on year ค่ะ โดยในส่วนหนึ่งในช่องทางการขายนะคะที่คาดจะยังเติบโตต่อได้ในปี 64 ของซาบีน่านะคะทางฝ่ายก็ยังคงมองว่ามาจากช่องทางของ SSR หรือ Non Store Retailing นะคะหลังยอดขายจากช่องทางดังกล่าวเนี่ยเพิ่มขึ้น 65.2% ในปี 63 นะคะอีกทั้งยังช่วยเพิ่มสัดส่วนการขายนะคะขึ้นมาเป็น 19% ของยอดขายรวมนะคะเทียบกับปี 62 ที่อยู่ที่ประมาณ 10% นะคะโดยปัจจัยที่สนับสนุนการเติบโตจากยอดขายจากช่องทางนี้นะคะก็มาจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะที่หันมาซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้นนะคะซึ่งโดยในส่วนของซาบีน่าเองก็ถือเป็นแบรนด์ไทยนะคะที่ได้ประสบความสำเร็จจากการทำการตลาดออนไลน์อย่างมากนะคะสะท้อนจากการติด1อันดับ1ใน 5 แบรนด์นะคะที่ขายดีจากช่องทางโซเชียลแพลตฟอร์มนะคะทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee เองนะคะ ซึ่งเบื้องต้นค่ะผู้บริหารก็มองว่าสัดส่วนยอดขายจากช่องทาง SSR เนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นต่อได้อีกราว 3-4% จากสิ้นปี 63 ที่ 19% นะคะซึ่งดูแล้วอาจไม่โดดเด่นเทียบเท่ากับปี 63 นะคะหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดที่คาดดีขึ้นเนี่ยอาจส่งผลทำให้ผู้บริโภคบางส่วนกลับไปซื้อสินค้าผ่านหน้าร้านค่ะ นอกจากการตั้งเป้ายอดขายที่คาดเติบโต 15% แล้วนะคะผลดำเนินงานของ ซาบีน่าเองนะคะก็จะยังได้อานิสงส์จากการควบคุมค่าใช้จ่ายที่ยังทำได้ดีนะคะสะท้อนจากค่าใช้จ่ายปี 63 ที่ลดลงได้มากกว่า 19% year on year นะคะมากกว่าที่ยอดขายที่ลดลงไปเพียงแค่ 10% นะคะ ทำให้ SG&A เนี่ยปี 63 นะคะมีการปรับตัวลดลงค่ะโดยผู้บริหารก็มองว่าปี 64 จะยังลดค่าใช้จ่ายได้อีกนะคะโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรนะคะจากจำนวนพนักงานที่ลาออกนะคะราว 500 ถึง 600 คนค่ะซึ่งในปัจจุบันก็ทำให้พนักงานของบริษัทของซาบีน่าก็อยู่ที่ประมาณราวแค่ 4,000 คนนะคะก็จะช่วยลดในส่วนของค่าใช้จ่ายลงได้นะคะ แม้ทางฝ่ายจะมีมุมมองบวกต่อแผนธุรกิจของซาบีน่านะคะที่คาดจะยังโตต่อได้ในปี 64 นะคะท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดที่ดีขึ้นนะคะแต่ทางฝ่ายยังยึดหลักอนุรักษ์นิยมนะคะประมาณการกำไรปี 64 ที่ 359 ล้านบาทนะคะภายใต้สมมุติฐานยอดขายคาดโต 10% year on year ต่ำกว่าเป้าหมายที่บริษัทตั้งไว้นะคะแล้วก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะคะสำหรับซาบีน่าหลังราคาหุ้นปัจจุบันนะคะมี upside จากราคาพื้นฐานปี 64 ที่ให้ไว้ 22 บาท 80 สตางค์นะคะอีกทั้งยังจูงใจด้วยการจ่ายปันผลที่สูงราว 100% นะคะซึ่งสูงกว่านโยบายขั้นต่ำที่ 40% ค่ะ โดยบริษัทนะคะก็ประกาศจ่ายปันผลช่วงครึ่งปีหลังที่ 45 สตางค์ต่อหุ้นนะคะก็จะขึ้น XD 6 พฤษภาแล้วก็จ่ายปันผล 21 พฤษภาค่ะต่อมาที่ Com7 นะคะจากการประชุมนักวิเคราะห์กับผู้บริหารนะคะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะทางฝ่ายก็มีมุมมองบวกต่อแผนธุรกิจของบริษัทนะคะที่คาดจะสร้างโอกาสการเติบโตได้อีกมากนะคะนอกจากแผนการขยายสาขาที่มีอยู่นะคะณสิ้นปี 63 ที่ 911 นะคะและคาดเพิ่มเป็น 1,000 สาขาในปี 64 นะคะซึ่งก็จะมีทั้งตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ stand alone นะคะบริษัทยังมีการปรับปรุงพัฒนาเว็บไซต์นะคะให้มีลักษณะเสมือนจริงมากขึ้นนะคะในลักษณะของ virtual shop นะคะเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับผู้บริโภคนะคะเลือกซื้อสินค้าได้อย่างสะดวกสบายนะคะด้วยสินค้าที่หลากหลายและครบครันนะคะ อีกทั้งจะยังเชื่อมต่อกับข้อมูลหลังบ้านนะคะเพื่อให้ผู้บริโภคนะคะสามารถเลือกไปซื้อสินค้า เลือกตามไปรับสาขาที่สินค้าที่ตามสาขาที่มีอยู่ได้ค่ะนอกจากการเติบโตของตัว Com7 เองแล้วนะคะผู้บริหารยังคงวางหมากต่อยอดกับธุรกิจ NCAP นะคะซึ่งปัจจุบันก็เป็นบริษัทร่วมของ Com7 นะคะที่ถือหุ้นอยู่ 33.93% ค่ะด้วยการเตรียมเพิ่มพอร์ตสินเชื่อสินค้า IT นะคะเพื่อสอดรับกับธุรกิจของ Com7 ที่ปัจจุบันก็มียอดขายผ่อนผ่านบัตรเครดิตราวหมื่นล้านบาทนะคะซึ่งเบื้องต้นทางฝ่ายก็คาดว่าจะได้เห็นการ synergy กันในช่วงของครึ่งปีหลังค่ะ ภาพรวมของ 1Q64 ของ Com7 นะคะก็คาดจะมีโอกาสเติบโต year on year นะคะหลังได้แรงหนุนจากยอดขาย iPhone 12 ที่ยังได้รับกระแสความนิยมต่อเนื่องจาก 4Q63 นะคะหลังจากเปิดตัวล่าช้านะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดรอบ 2 ที่ไม่ได้รุนแรงและส่งผลกระทบต่อยอดขายเหมือนช่วงของไตรมาส 1Q63 นะคะที่ได้รับผลกระทบอย่างมากในช่วง 9 วันสุดท้ายนะคะแล้วก็ยอดขายสาขาใหม่ที่บริษัทจะมีการเปิดเพิ่มในปี 63 ค่ะ เพื่อสะท้อนมุมมองบวกข้างต้นนะคะทางฝ่ายก็ปรับประมาณการกำไรสุทธิปี 64 นะคะของ Com7 ขึ้นเป็น 1,707 ล้านบาทนะคะภายใต้สมมติฐานยอดขายคาดโต 14% year on year นะคะแล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยคาดทรงตัวเท่ากับปี 63 ที่ 12.6% ค่ะ ถึงแม้ทางฝ่ายจะประเมินเป้าหมายยอดขายนะคะโตกว่าที่บริษัทตั้งไว้ที่ 10% นะคะแต่จากการประเมินความสามารถของบริษัทซึ่งสะท้อนจากอัตราการเติบโตยอดขายช่วง 5 ปีที่ผ่านมาก็พบว่าสูงกว่า 20% ต่อปีนะคะดังนั้นทางฝ่ายก็มองว่าบริษัทจะยังสามารถทำได้ค่ะขณะที่ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมนะคะซึ่งจาก NCAP ก็คาดจะเติบโตเช่นเดียวกันนะคะจากการขยายพอร์ตสินเชื่อค่ะ ด้วยการต่อยอดของธุรกิจ Com7 นะคะที่ปัจจุบันไม่ถูกจำกัดเพียงแค่จำนวนสาขาที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ทางฝ่ายมีมุมมองบวกต่อโอกาสการเติบโตที่จากการสร้าง synergy ผ่านธุรกิจหลักของบริษัทที่คาดจะเห็นได้ต่อเนื่องนะคะก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว Com7 นะคะ ทยอยซื้อ Com7 ที่ราคาพื้นฐานที่57 บาทค่ะ ต่อมาเป็นตัว Auction นะคะก็ประกาศผลกำไรไตรมาส 4 Q63 ที่65 ล้านนะคะกำไรสุทธิที่ลดลงนะคะ year on year มาที่ประมาณ 11.7% เนี่ยก็เป็นผลจากมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะคะที่มีต่อเนื่องจากผลกระทบของโควิดนะคะหากแต่ในส่วนของภาพ Q on Q เนี่ยมีการปรับขึ้นเด่นนะคะ 63.6% นะคะก็จากจำนวนรถเข้าประมูลที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะหลังมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะคะก็มีบางอย่างก็เริ่มสิ้นสุดลงเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะก็หนุนรายได้การให้บริการปรับตัวเพิ่มขึ้น 11.2% Q on Q ค่ะ ถึงแม้ในส่วน ถึงแม้ในสภาพของเศรษฐกิจนะคะที่เรายังคงเห็นการเปราะบางแล้วก็ค่าจะอ่อนตัวลงได้นะคะภายหลังหมดมาตรการช่วยเหลือนะคะทางฝ่ายก็ยังคงมีมุมมองบวกต่อธุรกิจของ Auction นะคะหรือสหการประมูลที่จะได้ประโยชน์ต่อเนื่องนะคะจากจำนวนรถยนต์ที่เข้าประมูลมากขึ้นนะคะทางฝ่ายก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว Ox ค่ะต่อมาตัว Beauty นะคะก็ประกาศกำไรไตรมาส 4 พลิกมามีกำไรนะคะที่19ล้านนะคะก็ดีกว่าที่ตลาดคาดว่าจะขาดทุน9ล้านนะคะโดยกำไรสุทธิที่ปรับตัวลดลง year on year ก็เป็นผลจากโควิดนะคะที่กดดันกำลังซื้อนะคะแต่หากเทียบ Q on Q เนี่ยจะพบว่าผลดำเนินงานพลิกเป็นบวกได้นะคะจาก 3Q63 ที่ขาดทุน23ล้านนะคะก็เป็นผลมาจากยอดขายที่เพิ่มขึ้นนะคะ 2.7% Q on Q นะคะ Gross Margin ที่เพิ่มขึ้นนะคะเป็น 53.6% นะคะจาก 52.9% ใน 3Q63 ค่าใช้จ่าย SG&A ที่ยังคงลดลงต่ออีก 3.8% Q on Q แล้วก็การบันทึกผลขาดทุนด้อยค่าสินทรัพย์ที่ลดเหลือเพียง5ล้านบาทนะคะจาก 3Q63 ที่บันทึกขาดทุนไป15ล้านนะคะ ในส่วนของภาพปี 63 เองก็ขาดทุนทำให้ขาดทุนสุทธินะคะ105ล้านบาทนะคะในส่วนของภาพปี 64 เองนะคะทางฝ่ายก็คาดหวังพัฒนาการเชิงบวกที่คาดจะเห็นได้นะคะในปี 64 เนี่ยจะช่วยหนุนในส่วนของ Beauty กลับมามีกำไรสุทธิได้อีกครั้งนะคะหลัง 4Q63 ที่กล่าวไปก็สะท้อนเห็นแล้วว่ามีการฟื้นตัวบ้างแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะด้วยราคาหุ้นปัจจุบันที่ขึ้นมาตอบรับจนใกล้เคียงราคาพื้นฐานปี 64 ที่บาท77 สตางค์นะคะทางฝ่ายก็ยังคงคำแนะนำถือค่ะ
ค่ะในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นราคาทองคำปรับร่วงลงแรงนะคะก็ทำจุดต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนาปี 2563 นะคะก็ยังคงยืนยันในเรื่องของแนวโน้มขาลงของตัวราคาทองคำนะคะหลังจากที่ลงไปทำโลที่ระดับ 1,717 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะตรงนี้เนี่ยมีการ rebound กลับขึ้นมาได้ ไม่มากนะคะเช้านี้อยู่ที่ระดับ 1,740 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ แรงกดดันนะคะยังมาจากตัว bond yield ในฝั่งสหรัฐนะคะที่ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะในส่วนของ bond yield อายุ10 ปีนะคะของสหรัฐเนี่ยขึ้นไปแต่ระดับ 1.5% นะคะแม้ว่าเช้านี้เนี่ยจะย่อตัวลงมานิดหน่อยพร้อมกับการ rebound ของตัวราคาทองคำนะคะแต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับสูงนะคะใกล้ระดับ 1.4% ขณะที่แรงกดดันจากการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์สหรัฐนะคะ dollar index เนี่ยปรับตัวขึ้นมา test ระดับประมาณ 91 จุดครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็การเดินหน้าปรับลดการถือครองทองคำของ ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR นะคะก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยังปรับลดการถือครองทองคำต่อเนื่องอีก 34 ตันนะคะตรงนี้เนี่ยเรามองว่าถ้าหากยังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามาเป็นแรงหนุนเพิ่มเติมนะคะคาดว่าราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อได้นะคะแม้ว่าเช้านี้เนี่ยจะมีการ rebound กลับขึ้นมาค่ะตามสัญญาณทางเทคนิคนะคะ ตรงนี้เนี่ยยังมองระยะสั้นมีโอกาสจะกลับลงไปทดสอบแนวรับ 1,720 แล้วก็ 1,710 นะคะสำหรับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะก็คงยังต้องจับตาดูกันต่อนะคะวันนี้จะมีเรื่องของตัวเลข ISM Manufacturing PMI นะคะคาดการณ์ว่าจะออกมาค่อนข้างทรงตัวนะคะปรับลดนิดหน่อยมาที่ระดับ 58.6 นะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นอกจากนี้เองเนี่ยประเด็นที่ยังต้องตามดูกันต่อก็คือเรื่องของการพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 1.9 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะหลังจากผ่านภาระของสหรัฐไปได้ก็อยู่ในขั้นที่รอสภาสูงนะคะว่าจะออกมาในทิศทางใดนะคะก่อนที่ในเรื่องของมาตรการกระตุ้นรอบ ที่ผ่านมาเนี่ยจะหมดอายุในวันที่ 15 มีนาคมนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ายังไม่เห็นปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาผลักดันนะคะยังให้น้ำหนักในทางลงมากกว่านะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะแนะนำให้ trading นะคะตัว GOS21 ในกรอบ 1,720 แล้วก็ 1,750 นะคะเนื่องจากว่ามีโอกาสที่จะเห็นการ rebound กลับขึ้นไปได้บ้างแต่ว่ามองยังน่าจะติดแนวต้าน 1,744 แล้วก็ 1,758 นะคะสำหรับตัว Spot Gold แล้วก็ GOS21 เนี่ยเป็นพรีเมียม เหนือ Spot อยู่ประมาณ 2 เหรียญนะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนนะคะในตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของตลาดทองคำค่ะ